อันนี้มันเป็นหรือว่ามันตายอีกพี่น้องชาวหลอยเอาของมาขายครับกองคำไข่เค็มพี่ติดใจมากเลยขายยังไงนะน้องชื่อสังอ่ะ
เออน้องชื่ออามี
โอ้ยนางขยอทางหลีว่ะโอ้ยสวัสดียามเช้าครับโอ้โหอากาศหนาวมากช่วงเวลาเกือบสองโมงเช้าแล้วนะครับตอนนี้คือผมกำลังจะเดินทางไปชนเผ่ากุ้ยซึ่งนัดกับคำอีไว้นะครับคำอีกำลังออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อข้าวของที่เป็นของที่จะไปแจกน้องๆบนดอยพวกขนมพวกของกินอะไรต่างๆมากมายนะตอนนี้คือเราอยู่ที่หน้าแฮร์รี่เกสต์เฮาส์วันนี้คือเป็นวันอาทิตย์นะครับดูตลาด คือจะเป็นพวกซื้อผักซื้ออะไรอ่ะไปไปทำได้แต่ว่าเราต้องหาบ้านทำไม่ใช่ที่ชนเผ่ากุ้ย นางคำยอดจะกินอะไรไหมโอ้ดูหนาวมาก น้องเนนหนาวมากเอาผ้าห่มผมหน้ารถอันนี้ทุกคนไม่เห็นผมเห็นแล้วน้องเนนหนาวเงี้ยนั่งหน้าเลยคือมันปะทะลมไงเนอะ โอ้ย ไอ้นั่นเขาขายอะไรอ่ะมีจักกล้วยด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกขนมอะไรเงี้ยซื้อไปกินได้ร้อนๆเนี่ยลองไปดูหน่อย เช้าๆนี้ถ้าได้ข้าวฟืนอุ่นร้อนๆสักถ้วยนี่คืออยู่ได้เลย มีด้วยอ่ะ พี่กินเปล่าตอนเช้าๆเนี่ย ไม่เอานะ แต่ป้าคำอีกินเคยดูนะ ป้าคำอีกำลังมา ระวังรถเนอะนี่ดูของขายนะครับ นี่น่าจะเป็น
อันนี้เป็นน้ำอ้อย
น้ำอ้อยข้าวน้ำอ้อยอันนี้จะเป็นใบเมี่ยงมั้ง
ไม่เป็นผัก ผักต้ม
อ๋อผักต้มนะครับนะครับข้าวต้มก็นอ มีไข่เป็ดด้วยทุกคน
ใจวุ้นสีว่านั่งหมวย
ข้าวซอยน้อยไม่ได้กินนะเธอไม่ได้กินที่มาไม่ถึงนะมีร้านข้าวซอยน้อยตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เห็นเปล่า ดูมาดูนี่
ว่านั่งหูหนอห้องหูหนอ เออนั่งเหมยท้องอ่ะอ๋อนั่ง
ไข่เยี่ยวม้าของพม่าดูดิ นี่น้ำหนังเอ้ยมีไอ้นี่ด้วยฟิง มีข้าวปุกมงอ่ะคล้ายๆของของมงเลยเป็นสีขาวเห็นปะ น้ำผักก็มี อ่ะไปดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับไปดูของฝั่งนี้หน่อยหนึ่งระวังรถ มา ก็มีผักนิดๆหน่อยๆมันก็ซื้อไปกินได้แหละแต่ว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่าก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ตลาดคือน้อยนิดนึงครับ เดี๋ยวรอป้าคำอีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันบนเส้นทางการทางของพวกเรานะครับ ทุกคน ทักทายครูคำอีด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปส่งค่ะ
โอ้ย นะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาตลาดกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูของที่จะซื้อไปขึ้นดอยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ผมดูของที่เป็นพวกแมลงทอดหนอนทอด ตัวจักจั่นตัวอ่อน
หวานหนูหนึ่ง
อันนี้คือแบบว่าเป็น signature ในช่วงนี้เลย ขอตัวหน่อยเนาะอันนี้มันเป็นหรือว่ามันตายอีก
ยังไม่ตายค่ะพี่
ตายแล้วหุย
ยังไม่ตาย
อ๋อนี่มันเป็นๆหรอ อันนี้ไปขุดมาในดินแน่ๆเลยอ่ะอันนี้ไข่ป่องจื้อหือค่ะ กอกคาเหงนึกว่ากินได้เลยเนี่ย
ถ้าพี่อยากกินก็ได้อะนะ
กินสดๆเงี้ยเหรอ
<laughs> เหมือนกินเนาะ เปิ่นกิน
อีอาปาก
อืม
ไม่ต้องเอาไปคั่วก่อนเนาะอันนี้มันอยู่ในดินใช่ไหมเนี่ย
มันหนูเอานึ่งไงกันกะ
เออโลกมันอะไร
เอาลกมันก็อะไรอะ
โลกอะไรโลกอะไรปีสวยก็โคก็เบียก
อ๋อโซเอก็โคกันเดียวกันอะไรเนาะ ล้างแล้วก็ทอด
ป่องละห้าสิบ
ก็ได้
แต่ว่าคือเราอยากกินที่มันทำแล้วไง
ไม่มีไงมีทนาย
เออเออใส่ใส่ใส่ถุงอ่ะ
โอ้เขาเอา
ใส่กล้องตีงว่ะ เออ เปิดหลายกล้องมันสั่งได้ไหม
เอาไปทอดมันอีก็ได้นะ
อะไร
สดๆก็น่าจะอร่อย
ของก๊อกตีงเนี่ยเออ
เออสองก๊อกตีหนึ่งก๊อกหนึ่งตีหนึ่งสามก๊อกหนึ่ง
ก๊อก
โอ้ขายดีมาก
ถามก๊อกตีง
อ๋ออันสองก๊อกสองก๊อกนะเห็นสองก๊อก
โอ้ เอาไปสักสองก๊อกมันเขาดีไหมสองก๊อกร้อยใช่ไหมกระป๋องละห้าสิบ
ห้าก๊อกอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
อันนี้ใส่ตะตัน
เอาใส่เตียมนี่เนาะใส่เตียงมาหลังจากนั้น
เออ เออเออเออเดี๋ยวก็
เออ
เราก็แถมด้วยว่ะ อีจะทำเมนู signature ให้เรารับประทานครับ ครูกับอีจะบ้าไหม
ไปตำกระเทียม
แต่อร่อยนะเมื่อวานครูกับอีกินของพี่หมดเลยนะแต่ว่าตัวมันน้อย
อันนี้ก็ใส่สองก๊อกอ่ะ
อ๋อ
เออแถมก๊อก
แถมหน่อยอ้าว
นี่เอากล้องไง กล้องทางกล้องเนี่ยเหมือน
เดี๋ยวเราซื้อบ้างนะ ไปไปคั่วกินอันนี้คือไม่ถือใช่ไหม
น้ำใส่
ไม่ถือ
อืมนะอ่าโอเค ครูกับอีน้ำตาจะไหลเจอตัวจักรจั่นขออนุญาตต่อยหน่อยเนาะ นี่ คือเขาไปเอาอยู่ที่ไหนมาเนี่ยเป็นๆเลยเนี่ย
คนกับคุดไตลินเนาะ
ในลินลินแถวไหนแถวร้อยหรือว่าแถวริมน้ำ อ๋อ น้องไปหาเองหรือคนเอามาส่งเนี่ย
คนมาหาใหม่
อ๋อเอาเอาเอาสองสองก๊อก สองก๊อกร้อยครับกระป๋องละประมาณห้าสิบนะ ไปทอดบ้านอีได้ไหมเนี่ย
ได้
เอาตัวเป็นๆเลยเนี่ยอ่ะอ่ะก็แถมให้หน่อยอ่ะอ่ะโอเค อ่ะของแซ่บคือนี่แหละเขา ห้องอีสังอ่ะ
งอเจ
งอเจ๋ จักรจันทร์อ่อนขายดีนะเนี่ยดูคนรอต่อคิวซื้อนะครับงอเจ๋ ปาน้องฟิง จริงๆมันมีอย่างอื่นอีกนะเนี่ยพวกไอ้เนี่ยที่ทำเนี่ยเนี่ยทอดแล้วเนี่ย พี่เอาที่ทอดไอ้น้องอีทอดเนี่ยเราทอดแล้วนะครับ นี่ทอดแล้วแต่ว่ามันจะไม่สดนะมันจะอาจแบบ ไม่กรอบแล้วก็จะมีพวกหนอนเงี้ย ไม่ไม่รู้เท่าไหร่
<laughs> ว่า พี่ป้าขายหอกเลยนี่
ห่อสองหมื่นว่ะ
เอาห่อสองหมื่น สองหมื่น
อืม สองหมื่นก็ได้เยอะกว่าหน่อยนะสองหมื่นก็สองร้อยนะ
สองร้อย
ดอนก็มีกิโลละ
อืม
จอยกิโลหนึ่งก็ว่ามือคืนเนี่ย
นี่
นี่กิโลสองแสน
สองแสน สองแสน
สองพัน
สองพัน
โลครึ่งสองพัน
อันนี้หนึ่งพันค่ะ อันนี้หนึ่งพันนะคะ
หนึ่งพันบาทหรือว่าหนึ่งพันอะไร
พันบาทแสนหนึ่ง
แสน
อ๋อ ถุงนี้แสนหนึ่งนะทอดแล้ว
พอแล้ว
นะ
เอ่อโลหนึ่งครึ่งโลนะ
มีเนื้อพงเนื้อแพะ เออต้อยก็ด้วยป้าเนอะ
เมืองไทยก็กระชงเนาะปีเฮงโลไปก่อน
อ่ะ
พอขายเชียงใหม่เชียงไฮ้เอามาขายเชียงเชียงอ่ะ
หนึ่งปีเนี่ย พัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูของป้าก่อนนะครับทุกคน
อ่ะเรากันค่ะ
ข้าวยองห้วย ข้าวหลาม ต้อยก็นอ อู้ยฟิงสตรอเบอรี่จีนเลย <laughs> ขอจะเทียบมือหน่อยนะครับขอจะดูนะลูกเกือบเท่าฝ่ามือเลยเนี่ยสามนิ้วโอ้ยต้อยแน่นอ อันนี้โลก็คือค่ะ
โลสองหมื่นห้าเก
อย่างเงี้ยถ้าก็คืออ่ะ
นี่อันนี้ฮะเฮ
ห้าเหงห้าสิบบาทเนาะ
เออ
เอาลูกโตๆงี้ได้ไหมอ่ะ
อาโลอ่ะ
เอาห้าเหงลูกโตๆอะ
เอาห้าเหงว่าเอาเอาหัวใหญ่ๆอ่ะ
หัวใหญ่เออ
แต่กิโลไว้แต่กิโลอยู่ได้เลยมั้ย
แต่กิโล
เอาห้าพันก็พอมั้ง
แต่กิโลมาอยู่บู้เลยงาทางพวกไปอยู่เนี่ย
ငါဆောင်ဖို့ဆိုဘယ်လိုလုပ်အောင်လဲ အဲ ဗျာ ပဲယူလိုက်
ฮะ จีจีพี่เราปีเลยเลย อารมณ์ที่ที่อยู่ที่โลเลย
โอ้งั้น
เป็นอารมณ์ยากเลย
ဟွာပဲယူလိုက်ကီလိုဝဲတတောင်းမဲ့ထားပေးမယ်နော်
กิโลว่า
ဟုတ်ကဲ့
คือยังไงอีเขาขายเป็นโล
เขาบอกว่าเอาเอาครึ่งกิโลไหมจะเอาหนึ่งหมื่น
ครึ่งกิโลร้อยเหรอ
အာ
ค่ะ
อ่าเอามาก็ได้ฟิงยากไหม ได้อยู่เอาลูกโตๆนะเอามาชิมกันลูกหนึ่งเลย
อ่ะมันไม่ล้างก่อนเหรอพี่
เออไปไปไปเอาไปอันนี้ล้างยังอะยังมั้ง
ลูกนี้ก็ได้ ยัง
เอาใส่ก่อนครึ่งกิโลเดี๋ยวเดี๋ยวโตเดี๋ยวพี่โตเท่าสตรอเบอรี่ทำไงอะ อ่าของกินนะครับซื้อไปก่อน แล้วช่างยังไงมีที่ช่างเหรอ
ဘလာလာမစတဘူးငါးထောင်ပါ
ใหญ่จัดเลยอะสตรอเบอรี่จีนหรือว่าไง
ปลาเปียนี่ลาเลย
อันนี้พันธุ์จีนหรือว่าพันธุ์ใดอะ
ตองจี
อ๋อตองจี
เอาว่าปลูกที่ตองจีพันพันญี่ปุ่นเขาบอก
อ๋อพันธุ์ญี่ปุ่นเหรอนี่ไงอี โตเลยอ้าว
นะ
คัดเลยอ่ะอ้าว เนี่ยช่ำๆเลยอ้าวช่างได้ยัง
จำ ชีเดชีบิละชีเดว
ကီလိုဝဲတော့ရှိမိချင်တယ်ရှင်ခြေကြည့်မယ်နော်မပြည့်ထထမယ်
ทางนี้มีแต่ของโตอ่ะที่เชียงตุง
အလုံးကြီးလို့လေဆိုတာ
อ่ะลองสร้างดู
สตรอเบอรี่เชียงตุงก็เริ่มออกแล้วค่ะ
นี่ เขาขนไอเนี่ยโดยการใช้หาบไม้ไผ่นะครับไปขายให้กับ ลูกค้านะครับอันนี้คือโซนที่เขาเอาผักเอาอะไรมาขายในโซนเมืองเชียงตุงนะครับทุกคนมันจะ เริ่มวายแล้วอุ้ย อะไรวะเนี่ยไข่เหรอ ซังอะ นี่สั่งเนี่ย แน่ใจครับ พี่น้องชาวหลอยเอาของมาขายครับ ผักผัก มีเม็ดถั่วแดง มีงา <laughs> งามงามกินข้าวกันเลย อันนี้น่าจะเป็นคนลอยนะครับ หวานอยู่ห้า หวานหวาน <laughs> อันนี้คนลอยใช่ไหม อ๋อคนลอยนะเออ อยู่ดอยไหนเนี่ย คนลอยเออจมค่ะ อันนี้เขาอยู่ดอยไหนกันกำลังกินข้าวกันน่ารัก
อยู่ที่ไรเนี่ยวะ ยังกง ยังกง
ยางกงอ๋ออ๋อ
เอออยู่ยังกงใกล้ๆนี่
อ๋อเคยไปอยู่ ยินดีแนะนำค่ะ อีนี่อะไรเนี่ย
อันนี้เหรอคะ อันนี้เขาเรียกว่าทำมันแน่ ข้าวเหนียว
เป็น
งา มะพร้าว
อ๋อทำอันนี้อ่ะปะ
น่ากินจังเลย
อ๋อ ผักนี่ขายอย่างงี้สดๆเลย คนเยอะมากอีไป
ตัวนี้ไหม
ไปไปเจอไปเจอไข่เค็มน้องกองคำพี่ไหมพี่อยากกินไข่เค็ม กองคำไข่เค็มพี่ติดใจมากเลยขายยังไงนะ
หนึ่งแก่นละห้าร้อยเจ็ดค่ะ
หนึ่งแก่น
เอากี่แก่นคะ
หนึ่งแก่นห้าร้อยจ้าเราเอาสิบแก่น
ค่ะ ค่ะค่ะ
เลือกอย่างนี้ได้นะ
ค่ะ มาเที่ยวเชียงตุง
ใช่ครับ มาทีไรก็ต้องมาหากองคำอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไข่อะไร
อันนี้ขายอะไรกอง
อันนี้ไข่ทรงเครื่อง
อันนี้อันนี้ต้มยัง
ต้มต้มแล้วไข่ทรงเครื่องสุกแล้วค่ะ
เอาเยอะไหม
หนูกินอ่ะนะกินบ่
ไม่ไม่เอาอันนั้นไม่กี่ลูกแล้วกี่หวยอันนี้ราคาเท่ากันกับกองคำ
อันนี้หนึ่งพันละสามลูก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาต่างหากอันนั้นสิบหวยนี่กี่หวยแล้ว
แปดแล้วค่ะ
สิบ อันนี้เอาเอาสามนะเธอกินคนเดียวเอียงไหม อันนั้นทั้งหมดเท่าไหร่อันนี้สามสามหวย
หกพันเจ็ดค่ะ
อันนี้หลานสาวพี่จ้ะสวยไหม
สวยสวย
<laughs> ทั้งหมดหกพันเนาะ
ค่ะ
เออ ครับ หมดยังเอาข้าวเหนียวไหมอีเดี๋ยวขึ้นดอยอีเอาข้าวเหนียวไปกินไม่รู้ว่าไม่เอาแล้ว
มาข้าวเหนียว
ขอบคุณค่ะ
ครับ เออ
ป้านะ
ไปยังไปยังอื่นยังขอบคุณนะครับกองคำไปก่อน โอ้ดูตลาดคึกคักมากเลยป้าอีเขาจะมาซื้อซื้ออะไรไปแจกเด็ก นาต้าชอบมาเลยเขาใช้ไพ่น่ะ ดูดีนะ ต้อยก็นอกข้าวดำๆหวานไหมเนี่ย ห่อก็คือค่ะ เอาสามห่อ หวานหน่อยๆ เหมือนมีน้ำตาลโรยแต่ไม่ใช่น้ำตาลน่าจะเป็นอ้อยอ่ะ อ้อยเหรอ ปลาอีหายไปในสายหมอกแล้ว เราสามห่อ
ข้าวข้าวเหลืองเหรอคะพี่
ข้าวดำ
เอาข้าวหลาม เอาผสมกันไหมคะพี่ เอาอันนี้นิดนิดนิดนึง
เออเอาเอาผสมกันได้ไหมเป็นห่อหนึ่งให้ตอยหน่อย อ๋อมีผสมกันด้วยนะ อ๋อ
ผสมกัน
อ๋อผสมได้ด้วยนะมันนี่อ๋อ
ผสมอันนี้ด้วยก็ได้ <laughs> ได้ อ๋อ
ได้ไหมอันนี้ข้าวอู้อ่ะ
อ่ะได้ข้าวอู้ ลามเราปอกกันเนอะ เราปอกกันเนอะ
ห่อละห้าบาท ถูกไหมพิง
<laughs> เออ
ดูดิ เท่าไหร่นี้เท่าไหร่ พันเอาครบสองพันก็ได้เอาเออเอาทุกอย่างเอานี่ห่อหนึ่งเอาอันเดียวอ๋อ
เออเอาอันนี้ห่อหนึ่ง
อุดหนุนกันนะครับนานๆได้ใช้ตังค์เมียนมาทีก็ใช้ให้เต็มที่เลย อ่ะเนี่ยถูกมากนี่คือแค่ยี่สิบบาทสี่ห่อแบบเต็มๆเลยนะครับทุกคน อ่าพอยังป้าอี
พอแล้วค่ะ
กลัวป้าอีหิวเราไม่มีหมากด้วยหาหมาก ป้าอี <laughs> อ่ะเป็นญาติเหรอรู้จัก
ฮะ
รู้จักป้าอี
เป็นคนแถวแถวบ้านเนี่ย
<laughs> คนรู้จัก อ้าวเหรอครับ
อยู่บ้าน
ป้าอีไม่ยอมเอาผัวเนี่ยทำไงดี <laughs> อ๋อป้าอีเขาหัวเราะกากเลย
เอ่อยังร้องเนาะ บ้านใกล้ๆกัน
ลูกค้าน่ารักอ่ะไปกินอย่างอื่นก่อนนะครับกินกาแฟก่อนปะ เดี๋ยวเติมพลังก็ออกจากกาดนะครับก็มากินโรตีโอ่งกันนะครับ ของคำอีบอกว่าพี่แน่ต้องกินนะแต่พี่นี่ไม่มีแรง พี่แน่ก็เลยสั่งไข่ไก่ลวกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไข่ไก่บ้านนะครับเดี๋ยวก็จะโดบอีกต่างหากนะ อืม อยากรู้ว่าผมโดบไข่ไปกี่ลูกไปติดตามช่องน้องฟิงครับเดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลย นี่ เดี๋ยวกินก่อน ป้าอีนี่รู้สึกว่าจะเคี้ยวไม่หยุดนะซื้อไปเยอะๆนะเดี๋ยวบนดอยไม่มีขาย
อร่อย
<laughs> อาป้าอีโชว์หน่อยคำหนึ่ง คำอ่ามามาหวานหวานอ่ะ อ่ะผมบ้างผมบ้างอ่ะฟิงบ้างคนละคำคนละคำเดี๋ยวไปละอ่ะเธอชิมเธอกินเธอกินสไตล์เธอ ฟิงเขาเออเขาใส่หนึ่ง
นี่ ชอบใส่อันเนี้ยมันจะแบบ ฟินมากเลย
เอา นี่หลานสาวผมนะ วันนี้เป็นหลานสาวไงสวย อ้าวเดี๋ยวดูลุงมั่งลุงมั่ง คือสั่งชาร้อนมานะครับอร่อยนะผมสั่งไม่เอาหวานมากแล้วก็จะมีกาแฟที่คุ้มอีกเขาชงไว้ให้เป็นกาแฟ ไอเนี้ย ดิฟอะ อร่อย นะครับชื่นใจมากนะ ของยังไม่ซื้อเลยอีเราต้องไปซื้อของไปขึ้นดอยใช่ไหมพวกขนมใช่ไหม เออเดี๋ยวแวะไปซื้อนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวออกตลาดกันเลย พอดีเราซื้อแต่ของกินของเราไงเรายังไม่ได้ซื้อของกินให้น้องๆบนดอย อีก็ยังไม่เคยไปใช่ไหม ผมจะพาไกด์คำอีเที่ยวเชียงตุงขึ้นดอยคำอีบอกว่าพี่แน่พาอีไปทีขี่รถได้ไหมผมบอกว่าเดินสี่ชั่วโมงเอง แต่ขี่รถอาจจะได้อยู่นะครับถ้าถ้าถนนไม่ลื่น อืม เรามาที่ร้าน
หญิง
ชุดไตร้านหญิง Ready to Wear นะครับ พอดีว่าเจ้าของร้านนี้ทำไมอีบอกก่อน
เจ้าของร้านนี้เป็นหมอ
แล้วทำไม
นี่ไงโรงหมอใช่ไหมพี่
เอาเหรอ
ไม่ใช่ตอนนี้พี่เขาอันนี้จากาเฟ่ค่ะล่ะทำมาเฟ่ค่ะล่ะใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่
เป็นลง
อ่ะ
แล้วคุณหมอเขาจะทำไมเขาจะ
อ๋อ
ไปกับเราด้วยใช่ไหม
ค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าพี่เขาว่างไปส่งก็ได้ค่ะ
หมายถึงพรุ่งนี้
ค่ะ
จะคือ พี่เขาเป็นหมอพรุ่งนี้เขาว่าเขาจะไปส่งเราไปดอยด้วยกันนะครับ เนี่ยเขาโทรมานะครับ เราก็เลย คิดว่าถ้าเกิดเราขึ้นพรุ่งนี้ดีไหม เพราะว่า พรุ่งนี้มีหมอไปด้วยก็ดีนะ เพราะว่าเขาไปรั่กษาคนข้างบน
ใช
แล้วเขาก็ไปแจกของของข้างบน แล้วก็ที่สำคัญเขารู้จักคนในหมู่บ้านสองคน
ใช่
แต่ของเราซื้อมานะครับ
เราจะได้คุยกันรู้เรื่อง
เออเขาน่าจะคุยรู้เรื่องด้วย เขาน่าจะรู้จักคนข้างบนที่เป็นผู้นำชุมชน
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าเราซื้อของมาแล้วนะ ดูหน้าโคมอีใส่ ถังข้างหลังรถนะครับ แล้วก็จะมีของหน้ารถนี่คือข้าวขนมแล้วพวกกาแฟกาแฟ แล้วก็เป็นพวกอาหารแห้งนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าไปพรุ่งนี้มีคุณหมอไปด้วยนาต้าก็ยอมนาต้าอยากรู้จักหมอรักษาหัวใจที่เชียงตุงอยู่เฮ้ย
หมอหัวใจเหรอ
อืมรักษาตับดีกว่า อ่ะน้องสาว เอาชุดเนี้ยมานี่เอาชุดนี้นี่นี่อันนี้คือสาวลาหูครับ สาวสวยนะครับ
เขาเขินนะ
น้องชื่อสังอ่ะ
เออน้องชื่ออามี
อามีอามีเอาผัวหรือยัง
เอ่อ
<laughs> ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วเออต้องถามคำอีครับ น้องอาซักกะฮือค่ะ
เอากันเลยลง
อาซาก็สิ สิอ่า
สิบแปด
เออแต่เอาจะ
สิบแปด
อุ้ยเพื่อนกันเลย
อืมหน้าตาเธอยี่สิบแปด
อุ้ย <laughs> ไม่ถึง
เอาเอาชุดให้ ใส่เนาะให้ลองเนาะ
ลองลองได้ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะซื้อชุดให้ น้องฟิงค์นะครับเดี๋ยวใส่เป็นสาวชุดไตเธอแต่งตัวเหมือนผู้ชายทำไมเธอมาเชียงตุงเธอต้องแต่งตัวสวยๆเปลี่ยนแผนแล้วคุณหมออยากไปด้วยอยากเจอคุณหมอเหมือนกันเนี่ย
ก็น้าบอกจะพาไปขึ้นดอย ใช่ ใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนนะ
นะ ว่าจะขึ้นดอยพรุ่งนี้แล้ววันนี้เราไปที่ไหนกันต่อดีกว่าอาฟิงค์ไปลอง ให้นางให้นางใส่ อาฟิงค์เอา
มาแกะเองเลยเหรอ
เออแกะเองเลยอ่ะให้นาตาแกะเดี๋ยวคนดูจะทำใจไม่ได้
ใส่ใส่กันเหรอ
อะไรอ่ะ
อืม
เขา
น่าจะ
เธอ
เออสิบเก้ามันออกมาดีแต่ไป
L
เออเธอฟังออกนี่
ลอง เนาะ
เขาพูดเขาพูดสีเหลือง
เอาสีแรงอ่ะ
สีแรง
โอ้เขามีชุดใหม่ไอเราก็มือบอลไปไปแกะชุดเขา
อุ้ยสีนี้ก็สวยนะ
อ้าวหลายใจแล้วเธอจะเป็นคนหลายใจนะ
เป็น
อ๋อ เอ็กซ์ แอล
น้องพิงเอาใส่ L ก็พอมั้ง
ว่าเป็นยัง
อ๋ออันนั้นเนาะ
อันนี้
นั่นแหละเอาสีแรงอ่ะ
มีมีสองก้อเอ้ยสองก้อหน้าร้านในที่สามก้อจ้ะ
L สีแดงก็
โอ้เขามีหลายเนาะ อุ้ยสีนี้ก็แปลกวะ
การเงิน
น่าเห็นไหมเออ
สีนี้
แปลก
คุ้นๆอะ
ตั้นตั้นขั้ว
เธอเคยซื้อเหรอ โอ้สีไม่เท่านะ <laughs> อย่าเลย
ที่เนี่ยก็ไม่โหลล่ำนึงได้อ่ะ
M อ๋อ
เออสีนี้ก็
ลองลองก็ได้ M M แรงมี
สี L แรงไม่มีอ่ะ
อันนี้ไซส์อะไรไซส์ M
เออฟิงเอาลองตัวเนี้ยเอาลองตัวเนี้ยไป
ลองอันนี้ก็ได้
อ่าไปไปลองเลย
ว่าว่าวะ
คุณหมอเขาเป็นห่วงว่าผมจะขึ้นไม่ได้ เขาจะให้คนบนดอยมารับผมนะครับ ผมบอกว่าผมจะขี่วิบากขึ้นไปเอง ผมไปยืมแฮร์รี่แล้ว แต่คุณหมอเป็นห่วง ถ้าเป็นห่วงพี่ก็แล้วแต่เขา เพราะเขาจะมีรถคล้ายๆกับรถไอ้รถพ่วงอะหมูพ่วงอะไรเนี่ยมันจะแรง แล้วคุณหมอจะไปด้วย คุณหมอก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเขาประสานงานให้
เดี๋ยวมาซื้อชุดที่แกเบียร์นี่
จะให้คนคนดอยลงมาแล้วก็มาใส่
ร้านสาวเออ
น้ำมันให้เขาแล้วก็ขึ้นไปอ้าวตาสาวมา โอ้ยนาคาโยทางหลีว่ะโอ้ยหุ่นเธอดีจังเลย
ทำไมใส่ได้พอดีเลยอ่ะ
หุ่นดีมากสวยอ่ะเออ
ดูสิมันนางแบบเลย
เธอเอ้ยเหมือนนางงามเชียงตุงนะเนี่ย
ไม่สูงค่ะ
ทำไปเล่นไปเออ
โอ
คือวัน้นี้ไม่ได้ไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคนบนดอยมารับเธอไป
โอ้ โอ้ ดูสิใส่ได้พอดีเลย
พอดีเลย
เหมือนว่าวัดโตแล้วก็เย็บเลย
เหรอโอ้
ใช่
เออ
เอวรอยรอย
โอ้ยเอา
เฮ้ยน่าเซ็กซี่
นิดนึง
เลยนิดนึงด้วย
เซ็กซี่
ซูซี่
ท้องป่องว่ะ
โรตีโอ่งอ่ะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอุดหนุนเสื้อผ้าคุณหมอไปก่อน
ค่ะ
เออ
แล้วก็คุณหมอโทรมาบอกว่าคือตกลงรถกี่คัน
โอ้ ตกลงรถสามคันมารับ
กระพ่วงน้องอีน้องฟิงค์แล้วคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ผู้หญิงค่ะ
อ๋อคุณหมอเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เดี๋ยวลุงพ่วงก็ได้
โอ้ โอเค
<laughs> แล้วคุณหมอก็คือจะขึ้นไปบริจาคของด้วยเนาะ
ค่ะ
แล้วเขารู้จักคนบนดอยอยู่ใช่ไหม
รู้จักค่ะคุณหมอคุยกับเขาได้
เออ เอาเหรองั้นพาไปเลย
เออคุณหมอบอกว่าทั้งหมดมีสี่สิบห้าบ้าน
อ่า
เอ่อมีสองหมู่บ้านแล้วก็จากหมู่บ้านนี้ เอ่อเราจากที่นี่ไปนี่ใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
เอาจากเมืองไป
เอ่อหมู่บ้านที่หนึ่ง
หมู่บ้านที่หนึ่งชั่วโมง
แล้วจากหมู่บ้านที่หนึ่งไปหมู่บ้านที่สองนี่ประมาณยี่สิบนาที
อ๋อ
มีสองหมู่บ้านสองหมู่บ้านรวมกันก็
อืม
มีสี่สิบห้า
ถือว่าไม่เยอะนะหมู่บ้านละยี่สิบ
สี่สิบห้าหลังคาเรือน
สิบหลังคาเรือนคนมีเยอะไหมอ่ะ
คนนี่ไม่ได้ถามคุณครูเออครัวคุณหมอ
แล้ว คุณคุณหมอบอกว่าให้ซื้ออะไรไปเพิ่มเติมไหม ต้องมีเนอะก็เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ ซื้ออ่าซื้อเพิ่มเติม
นะครับก็ตามที่คุณหมอบอกแต่ว่าก็คือเปลี่ยนแผนจากคือเดินทางวันนี้เป็นพรุ่งนี้รอคุณหมอเพราะคุณหมอจะเป็นล่าม
ค่ะ
ให้เราด้วยแล้วก็เดาได้ไปดูประพงประเพณีอะไรคือมันน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าพี่ขึ้นไปแล้วพี่เคย คุยกับเขาแล้วไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคำยอดได้ชุดสวยๆเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันบ้านครูคำอีดีกว่า
เราใส่ชุดนี้ไปทำกับข้าว
ได้
อืมเธอสวยเนี่ย
ได้ ได้ค่ะแน่เลย
เธอสวยมากเลยเธอสวยไม่แพ้สาวเชียงตุงคนไหนเลยฉันจะบอกให้ฟังหุ่นดี
คนไหนก็สู้ไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าวถามครูอีจริงไหม
นางงามนางงามเชียง เนี่ย
หุ่นดีดูเอวลอยด้วยนี่เออนั่นแหละอ้าว จ่ายตังค์เดี๋ยวจะเปลี่ยนแผนไปบ้านไปบ้านของคำอีได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ไปทอดจักจัน
ได้ค่ะ
ไปเอาปลา
ได้ค่ะ
น้ำแห้ง
ได้ค่ะ
ไปซุ่มน้องปลา
เอาปลาก็ได้ค่ะ
เออเออไปไหม
พี่ไปจับเอาเองนะ
ไม่คุณคำอีต้องจับ
โอเคจับไม่เป็นค่ะ
ให้น้องจับน้อง กินปลาไหม
น้าซาหลาย
เออใช่
กิน
ปลาก็กิน
ลงไปจับด้วยบอกเขา
งาตัวพายเมย์ได้มาละเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เขาเฝ้าร้านอ้าวเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้น้องฟิงชุดนี้นะครับนางคำยอดนี่คือแฮปทุก
อามา
ทุกครั้งที่มาเชียงตุงเลย
ซาใส่ไปแล้วแหละ
อ่ะโอเคเดี๋ยว
ไซแอม โอ้ไซแอม
เราเปลี่ยนแผนขอเดินทางไปดอยพรุ่งนี้พร้อมกับคุณหมอนะครับนะคุณหมอก็คือเจ้าของร้านร้านนี้นะครับ